สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Blockapolypse นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเมืองที่มีแต่ซอมบี้ครับทุกคน และในเมืองเมืองนี้มันก็ ผมก็สามารถยิงซอมบี้ในเมืองนี้ได้ครับ แล้วก็ทำภารกิจในเมืองนี้ครับ แล้วผมก็ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นหมูอยู่นะครับทุกคน นะครับ มันก็ประมาณนี้เลยครับ ไอในเกมนี้ตัวละครที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ย คือ ผมสามารถ ดูมุมมองได้จากด้านหลัง แล้วก็ ดูมุมมองตัวละครได้จากด้านหน้าครับเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวมันกดตรงไหนนะ ผมลืมไปแล้วเนี่ย ไอมุมมองด้านหน้าครับ อ๋อกดที่กล้องครับ กดที่กล้องแล้วก็เนี่ยครับ ตัวละครนะครับ ด้านหน้ามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คือด้านหน้ามันหันได้แค่นี้ครับ มันหันตัวละครได้แค่นี้ครับ มันหันไม่ได้สามร้อยหกสิบองศาครับ เนี่ยครับ ผมพย- พยายามหันแล้วครับ มันหันได้แค่นี้เองครับทุกคน แล้วก็มีมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยครับ มันก็ มันก็จะประมาณนี้ครับทุกคน โดยส่วนตัวผมเองอะผมชอบ มุมมองบุคคลที่สามมากกว่านะ คือแบบเห็นตัวละครทั้งตัวจากด้านหลังอะครับทุกคน แล้วก็ ในตัวเกมเนี้ย คือในเมืองที่มีแต่ซอมบี้เนี่ย ผมก็สามารถขับรถได้ด้วยครับ แล้วมันก็จะมี มันก็จะมีแผนที่ให้ผมแบบว่าผมอยากจะไปสถานที่แห่งไหนใช่ไหม แล้วผมมากดแผนที่ แล้วก็ถ้าผมเลือกสถานที่ใดสถานที่หนึ่งในแผนที่ใช่ไหม มันก็ มันก็จะมีลูกศรขึ้นตรง ด้านบนตรงกลางนะครับ แล้วมันก็ผมก็ ถ้าผมจะไปสถานที่แห่งนี้ ผมก็ต้องตามลูกศรไปครับ เนี่ยครับ ผมกดด้านบนมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ เนี่ยครับทุกคน ใน ในเมืองบางนี้มันก็จะมีสถานที่เนี่ย ที่ ที่มันขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ถ้าผมจะไปปั๊ม gas station ใช่ไหม ผมก็ต้องคลิก คลิกไอ้ตรงที่ปั๊ม gas station นะครับ พอผมคลิกเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะมีลูกศรขึ้นครับ แล้วลูกศรก็จะนำทางผมไป ยัง ยังจุดหมายอะไรแบบนี้ครับทุกคน เนี่ยครับผมกด select แล้วครับแบบว่าปุ่ม select นี่เล็กมากเลยครับเนี่ยครับ มันก็จะมีลูกศรขึ้นนะครับ เนี่ยไอ้ตรงด้านหน้าผมอะมันเป็นแบบว่าที่ที่ให้ซื้อสัตว์เลี้ยงครับ มันก็จะมีหมามีแมวให้ผมได้ซื้อเนี่ยครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วครับก็คือหมูหมูสีชมพูนะครับ เนี่ยครับในเกมนี้มันก็มีคบไฟด้วยครับเนี่ยครับ แบบว่าคือสถานที่มันมืดแล้วในตัวเกมมันก็แบบว่ามีมีคบไฟมาให้ผมใช้ฟรีๆเลยครับทุกคน ผมจะใช้คบไฟก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับหรือว่าผมจะเดินอย่างอย่างเนี้ยก็ได้ครับทุกคน เอาละครับเดี๋ยวผมจะขับรถไปยังจุดหมายตามลูกศรนะครับ ตอนนี้ผมจะไปปั๊มแก๊สนะปั๊ม gas station นะครับ เนี่ยครับในในเมืองบางนี้มันก็มีมีซอมบี้อยู่ตามจุดต่างๆครับทุกคน เนี่ยครับผมผมก็ชนซอมบี้ตายครับ ผมเดินเอาดีกว่าครับวิ่งเอาดีกว่าเพราะว่ารถมันขับค่อนข้างยากครับ ผมก็วิ่งไปตามลูกศรนะครับ โอ้ปั๊มแก๊สนี่อยู่ไกลมากเลยครับทุกคน คือในสถานที่แห่งเนี้ยในในเมืองเมืองเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่ใหญ่มากเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่กว้างมากเลย เนี่ยครับไอ้ด้านหน้ามันก็มีซอมบี้ครับเดี๋ยวผมจะใช้ปืนยิงมันนะครับ ใช้ปืนยิงมันไม่รู้ว่ามันจะตายช้าตายเร็วคุณผู้ชมก็รอดูนะครับ เอ๊ะทำไมมันกระตุกกระตุกวะเนี่ย เนี่ยครับผมยิงซอมบี้ตัวนี้มันมันก็ตายไปแล้วครับเออแล้วมันมีตัวอะไรมาวะเนี่ยเฮ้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 ย โอ้ซอมบี้มาเต็มเลยครับทุกคน เอ๊ะทำไมตอนนี้มันกระตุกกระตุกวะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะตายเพราะไอ้ซอมบี้พวกนี้หรือเปล่านะมันมาหลายตัวครับทุกคน อ่าผมฆ่าซอมบี้พวกนี้ตายครับ คือไอ้ที่มันกระตุกกระตุกอะ ในการเล่นเกมของผมอะไอ้ก่อนหน้านี้ผมใช้กับ power bank ไงแล้วผมไม่ได้พักโทรศัพท์เลย คือผมมาอัดมามาเล่นเกมมาอัดคลิปเลยครับถ้าผมพักโทรศัพท์ถ้าผมพักโทรศัพท์ไอ ในตัวเกมที่ผมเล่นอยู่แล้วก็อัดคลิปวิดีโออยู่เนี่ยมันจะไม่กระตุกเลยนะครับแต่คือผมเร่งเร่งรีบไงเอออยาก รีบแบบว่าอยากจะอัดคลิปตอนนี้เลยอะไรแบบเนี้ยครับ ถ้ามีช่วงไหน ถ้ามีช่วงไหนที่ การเล่นเกมคลิปวิดีโอของผมมันกระตุกผมก็ขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปตามลูกศรนะครับ ผมก็ไม่รู้จะว่าจะเจอซอมบี้อีกอีกอีกประมาณกี่ตัวนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะตายตอนไหนด้วยผมก็จะสู้ซอมบี้แบบว่าเอาให้เต็มที่นะครับทุกคน เอาละครับเจอซอมบี้อยู่ด้านหน้าครับ เอาละครับซอมบี้ตัวนี้ก็ตายไป ไอ้ถ้าถ้าผมยิงซอมบี้จนลูกกระสุนปืนผมหมดใช่ไหมผมก็สามารถใช้เหรียญทองซื้อลูกกระสุนปืนได้ครับ และในตัวเกมนี้มันก็จะมีอาวุธปืนให้ผมได้เลือกซื้อเหมือนกันครับแต่แต่ว่าผมต้องมีเหรียญทองเยอะๆครับผมถึงผมถึงจะซื้อปืนใหม่ๆได้อะไรแบบนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ปืนนี้ยิงไปก่อนครับ มันเป็นปืนอะไรไม่รู้ผมก็ลืมชื่อแล้วครับ เนี่ยครับ ยู สอง ไอ ครับ ยู สอง ไอ หรือ ยู แซด ไอ วะ น่าจะเป็น ยู แซด ไอ นะ เนี่ยครับ ผมใช้ปืนนี้อยู่ครับ เนี่ยครับ แล้วมันก็จะมี มีหลายๆปืนให้ทุกคนได้ดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะ เนี่ยครับ มันก็จะมีมีปืนประมาณนี้ครับ อันนี้มันมันมันเป็นปืนฉีดน้ำครับ <laughs> ปืนฉีดน้ำในเกมเนี้ย แล้วก็ อันนี้ก็เป็นระเบิดไดนาไมต์ครับ แล้วอันนี้ก็เป็นปืน รู้สึกว่าจะเป็นปืนไฟนะครับ อันเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นปืน minigun ครับ ปืนกล ปืนกลเบาครับ แบบว่าปืนเนี้ยแบบว่าสามารถยิงรัวได้ครับ ไอ้ปืนเนี้ยในตัวเกมมันขายให้ผมเจ็ดร้อยเหรียญทองนะครับ ตอนนี้ผมยังมีไม่ถึงเจ็ดร้อยเหรียญทองเลย ผมมีอยู่แค่ สี่ร้อยกว่าเหรียญทองครับทุกคน ผมต้องทำภารกิจในตัวเกมเนี้ยบ่อยๆครับ ผมถึงจะมีเหรียญทอง แล้วเอามาซื้อของพวกนี้ได้ครับ ซื้อปืนซื้อรถซื้อสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ครับทุกคน ซื้อลูกกระสุนปืนอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นปืนยิงจรวดครับ แล้วอันนี้ก็เป็นปืนไรเฟิลครับ และอันนี้ก็เป็นปืนลูกซองครับ และอันนี้เป็นปืน ปืนรีโวลเวอร์ครับ มันเป็นปืนจำพวกแมกนัมหรือเปล่า เนี่ยครับ ปืนในตัวเกมมันก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเป็นท่อแป๊บครับ ท่อเหล็กครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะ ตามลูกศรไป เดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้อีกสักประมาณห้านาทีนะครับ เนี่ยครับ อันนี้มันก็มีอะไรให้ผมเก็บด้วยครับ มันเป็นจิ๊กซอว์ครับ มันเป็นในตัวเกมมันให้ผมเก็บจิ๊กซอว์ให้ครบแล้ว ผมจะทำภารกิจในตัวจิ๊กซอว์สำเร็จอะไรแบบนี้ครับ ถ้าผมทำภารกิจนี้สำเร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะให้เหรียญทองผมมาครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะให้เหรียญทองผมมาเท่าไหร่ ผมก็ต้องเก็บจิ๊กซอว์ไปเรื่อยครับ จนกว่าจะครบอะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำทำภารกิจนะครบตอนไหนเกี่ยวกับเก็บจิ๊กซอว์อะไรแบบนี้ครับทุกคน เนี่ยครับ คุณผู้ชมดูสัตว์เลี้ยงของผมสิครับ <laughs> น้อนหมูครับ น้อนหมูอูดอูด คือมันแบบว่า เราเดินยังไงเราวิ่งยังไงหมูมันจะวิ่งเหมือนเราเลยครับ อย่างที่อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยครับ เอาละครับ ผมก็เจอซอมบี้อยู่ด้านหน้านะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ปืนยิงซอมบี้ตัวนี้นะครับ โอ้ซอมบี้ตัวนี้วิ่งไวมากเลยครับทุกคน โอ้ซอมบี้ตัวนี้วิ่งโคตรไวเลย เอ๊ะแล้วไอ้เรื่องยาเนี่ยผมจะหาได้จากที่ไหนวะ ผมก็ต้องไปโรงพยาบาลแน่เลย ผมก็ต้องไปซื้อยาที่ hospital ครับ ผมก็ต้องใช้เหรียญทองซื้อยาที่โรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวผมค่อย คือแบบเดี๋ยวผมไปเล่นนอกจอ เล่นนอกจอก็คือหมายความว่า ผมจะไปเล่นแบบไม่อัดคลิปอะครับ แล้วผมก็จะไปซื้อยาแถวแถวโรงพยาบาลแถวแถว hospital ครับ ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะขายให้ผมเท่าไหร่นะ เกี่ยวกับยาเนี่ย ต้องต้องผมต้องใช้เหรียญทองซื้อเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วครับ เจอซอมบี้อีกตัวนึงแล้วครับ โอ้มันวิ่งวิ่งไวมากแล้วครับ ทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วครับ ยิงครับ ยิงครับ ยิง ใครจะตาย ใคร ใครจะอยู่ ใครจะไปก็ ทุกคนก็ดูได้เลยนะครับ โอ้ยตัวนี้อึดมากเลยครับ เป็นอะไรที่อึดมากเลยตัวเนี้ยครับ เอาละครับไลท์ตัวนี้ก็ตายไป แล้วผมก็จะตามลูกศรไปต่อนะครับ ทุกคน เนี่ยครับ ในระหว่าง ในระหว่างทางมันก็มี มีซอมบี้แบบว่าอยู่ตามจุดต่างๆ อย่าง อย่างที่ทุกคนได้เห็นแหละครับ โอ้ไกลนะเนี่ยครับ ไอ ไอปั๊มแก๊สอะไรเนี่ยครับ เนี่ยครับทุกคนผมสามารถเรียกรถ เรียกรถยนต์มาขับได้ครับ อย่างตอนแรกที่ผมวิ่งมาใช่ไหม แล้วผมไม่ได้ขับรถมา ผมก็ถ้าผมอยู่ตรงไหนอย่างเนี้ย ผม ผมก็สามารถ เสกรถออกมาให้ เสกรถออกมาขับได้ครับ อย่าง อย่างที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้เลยครับ คือรถอะในตัวรถอะมันเป็นอะไรที่ขับค่อนข้างยากนะครับทุกคน